ล่าสุดสาวเบลล่าเองขอเมินดราม่าค่ะเบลล่าเองนะคะเมื่อปี 2016 เจ้าตัวเดินทางไปเที่ยวที่ไอซ์แลนด์ก่อนจะปรากฏภาพนางเอกดังนั้นไปในจุดท่องเที่ยวของลาวามอสค่ะมีการถ่ายภาพขณะที่นั่งและยืนทับบริเวณดังกล่าวภาพล่าสุดนั้นกลายเป็นประเด็นให้พูดถึงและกลายเป็นดราม่าทันทีค่ะมองว่าสถานที่เที่ยวดังกล่าวและลาวามอสเป็นพื้นที่อนุรักษ์ไม่ควรไปเหยียบย่ำล่าสุดนางเอกสาวเบลล่าเองเปิดใจในงานบวงสรวงละครพรหมลิขิตนะคะว่าเป็นภาพเก่าที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2016 ซึ่งทราบมาว่าทางพื้นที่เองเพิ่งมีการประกาศสั่งเหยียบในปี 2018 อีกทั้งก่อนที่เจ้าตัวจะไปเหยียบลาวาได้มีการสอบถามเจ้าหน้าที่แล้วเรียบร้อยไม่ได้รู้สึกอะไรกับการที่มีคนขุดภาพเก่าออกมาส่วนตัวไม่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์แต่ทราบดีว่ามีคนเข้าไปชี้แจงแทนแล้วค่อนข้างเยอะอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับสาวเบลล่ารานีด้วยค่ะ